พาไปดูนาทีชีวิตขณะที่โครงเหล็กเนี่ยพังถล่มลงมาหลายคนเห็นจะๆเลยว่ามีคนงานสองคนติดอยู่ในนั้นค่ะ นี่มันนาทีชีวิตของคนงานในไซต์งานก่อสร้างอุโมงค์ส่งน้ำสถานีสูบจ่ายน้ำมีนบุรีในสำนักงานการประปานครหลวงซอยนิมิตรใหม่หกถนนนิมิตรใหม่เขตมีนบุรีเคราะห์ดีว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีใครเสียชีวิตไม่มีคนงานติดใต้โครงเหล็กค่ะแต่ก็มีคนงานที่ได้รับบาดเจ็บรวมสิบสามคนในจำนวนนี้ขาหักหนึ่งคนอาการสาหัสบาดเจ็บเล็กน้อยสิบสองคนและไม่ประสงค์ไปโรงพยาบาลหนึ่งคน ผู้อำนวยการเขตมีนบุรีพร้อมกับตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบนานกว่าหนึ่งชั่วโมงเบื้องต้นได้ข้อเท็จจริงว่าระหว่างนั้นคนงานกำลังผูกเหล็กเข้าด้วยกันแต่ว่าฝนตกลมแรงเหล็กค้ำยันที่มันไม่แข็งแรงพอมันก็เลยล้มแล้วก็ล้มทับกันเป็นโดมิโนตอนนี้สั่งระงับการก่อสร้างชั่วคราว แต่มันไม่รุนแรงถึงขั้นประกาศว่าเป็นพื้นที่ภัยพิบัติค่ะ
ก็ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของปอทต้องไปตรวจสอบสาเหตุว่าเหตุที่เกิดเกิดจากอะไรแต่เท่าที่ดูด้วยสายตานะครับน่าจะเกิดค้ำยันอาจจะไม่แข็งแรงพอทำให้โครงเหล็กเพราะโครงเหล็กเนี่ยมีความสูงประมาณ คือเหล็กเส้นหนึ่งแหละประมาณสิบเมตรที่สูงขึ้นไปแล้วก็ค้ำยันไม่พอก็เลยเอ็นพอเอ็นมันเหมือนโดมิโนครับมันก็จะล้มเป็นเป็นแผงไปประมาณนั้นครับ
ส่วนมาตรการเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บผู้รับผิดชอบหลักก็จะเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างมีสำนักงานประกันสังคมเข้าไปช่วยดูแลตามมาตรการเยียวยาของรัฐส่วนเรื่องการดำเนินคดีตำรวจบอกว่าเดี๋ยวสรุปสาเหตุให้แน่ชัดและจะนำความเห็นผู้เชี่ยวชาญมาประกอบในสำนวนคดีด้วยยืนยันว่าส่วนไหนกระทำการโดยประมาทต้องถูกแจ้งข้อกล่าวหาค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ